ท่านนี้ถามว่าคุณหมอคะ จี เอฟ อาร์ เหลือ สิบเอ็ด นะคะ เกล็ดเลือดต่ำ ฉีดยาเกล็ดเลือด สอง เข็ม มีโอกาสอีกนานไหมกว่าจะฟอก โอ้นี่ตอบตอบยาก คือโดยทั่วไปอะค่ะ ถ้าถ้าไตคือ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า เราก็จะเรียกว่าระยะ ห้า บางบางคนแบบแทบจะแบบระยะ ห้า แปลว่าฟอกไต เขาเรียกอะไรนะ ระยะ ห้า เท่ากับฟอกไต ระยะ ห้า เท่ากับล้างไตทางช่องท้องได้ไหมใช่ไหม ตอบไม่ใช่นะคะ ยังไงยังไงเราก็จะแบบ อ่ายังอยากให้ใช้ไตตัวเองทำงานให้นานที่สุดนะคะ ก็ไม่รู้อาจจะอาจจะคุยในรายละเอียดว่าจะมีแนวโน้มในการคือขึ้นกับเขาเรียกระดับของ จี เอฟ อาร์ ที่ที่ที่ลดลงด้วยนะคะ เช่นแบบอุ๊ยสิบเอ็ด มานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ สิบเอ็ด ต่อไป แต่ว่าบางบางท่านที่แบบโอ้ของเดิมดีแล้วก็ค่อยๆ down ลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีขึ้นกับระดับความความ drop ของตัว จี เอฟ อาร์ ด้วยละกันนะคะ แล้วเพราะนั้นก็เลยจะตอบไม่ได้ว่าอีกนานไหมกว่าจะฟอกนะคะ มีบางคนที่หมอบอกว่าตื่นเต้นตั้งนานยังไม่ฟอกเลยอย่างเงี้ยค่ะ มีมีเรื่อยๆ หรือหรือว่าของของเดิมแล้วแต่นะคะ สมมุติของท่านแบบสิบห้า แล้ว drop สิบเอ็ด จากอะไรก็ไม่รู้ขึ้นไป สิบห้า อีกเงี้ยนาน แล้วแล้วแต่การดูแลตัวเองแล้วก็ขึ้นกับบริบทอื่นเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนานไหมตอบยากค่ะ